สิพาเพื่อนๆไปเก็บตะกระหอกเนาะ เจ้าจะพยังเสียดายมองใช้ดุเขาหนาเออแต่กินนหนาตัวเจนาชิกังกาเสียนะ มันเสานี่ตัวกระรอก มันก็มาเยอะนะแต่ว่ามันไม่ยอมเข้ามากิน หางอ้อยของเราเนาะแล้วก็ เราก็จำเป็นต้องได้ยิง เพราะว่ามันก็พลาดสามสี่ตัวนะที่เราไม่ยิงมันไม่ยอมเข้าสุดท้ายมันก็ หนีกลับนะเนาะ ตัวนี้มันก็ไม่ยอมเข้าแล้วก็ จำเป็นก็ต้องยิงนะ มันอยู่จุดนี้มันมาอยู่จุดนี้แล้วเราก็ยิงเลย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเก็บว่าวันนี้เราเช้านี้นะเราจะได้ กี่ตัวนะ เดี๋ยวป้าเช็ดต่อใช้ตักกินน้อยกูตัวเลย กูเจอตู่เลย ไหนถูกจังจังใช่ไหม แต่กินนอจะไทยปอ ที่พอตัวนี้ใช้เสีย นี่สามตัวก็เออตัวนี้เสด็จปอเดี๋ยวโอ้หนาตัว ตัวลิจาลิจาอ่ะพอน้อยพอไอ้ดู ไทยตัวตัวนี้ใช้นะพอน้อยนะ พอน้อยพอตักกินนอตัวชิโต ปกเกให้ยกูอยากตัวจออยากตั้งกองเตามี ชิโตเตียเจให้ตื้อ อ่า ตัวย้อนดอกอยากจะเท ตัวอย่าง ยังนอนเกิดนะลูกเสียนะ เอาตักกินนอตัวตัวนานแต่เจชิโตจุเล็บพอจะตัวห้องตื่นตัวน้องนะ จะตัวห้องตื่น ปอกูจุพอห้องตื่นแค่เขียวอ่ะเมื่อเช้านี้นะตัวกระรอกแดงนะ เรายิงแล้วเรา หน้าปืนไม่ทันได้ก็ลงมาอยู่อยู่จุดนี้แล้วเนาะแล้วก็เราก็ ไม่ได้ยิงมันก็หนีแล้ว